สวัสดีค่ะ <laughs> หลายคนจะคุ้นชินกับขนมหน้าตาแบบนี้ สมัยก่อนนะคะ เราอ่านยิ้มยิ้มหรือว่าใครหลายคนอ่านแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะ แต่ตอนนี้มันเขียนว่า ยันยันนะคะ มีรสออกมาใหม่เป็น3รสนะคะ ปกติเรากินแค่รสช็อกโกแลตเนาะที่แบบจิ้มจิ้มนะ ตอนนี้มันมีรสนะคะทีรามิสุ and โกโก้ครีมโอนี้อ่านยากมากเลย หรือว่ามันอาจจะง่ายนะคะ แล้วก็ mixed berry and cheese นะคะ อันนี้อยากลองชิมมาก แล้วก็มัทฉะ and โกโก้ครีมนะคะ รสชาติแรกนะคะเป็น mixed berry and cheese นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง โต้ว่าเหมือนชีสมันจะอยู่ข้างในนะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองดมดูก่อน เดี๋ยวลองจิ้มดูนะคะ นี่ จริงด้วย เป็นชีสอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไง อันดับแรกเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน เหมือนตอนเด็กแหละ แต่ตอนเด็กอ่ะ มันจะชิ้นเล็กกว่านี้เนาะ สงสัยตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็เลยใหญ่ตามมั้ง บ้า <laughs> อร่อยเหมือนเดิม คิดถึงตอนนั้นเลยอ่ะ อุ้ยชอบ ปกติเคยกินแต่รสช็อกโกแลตนี่มันแบบมีเปรี้ยวๆแล้วก็แบบหวานๆนิดนึงอ่ะ ให้ดูความเป็น layer แบบนี้ คิดถึงตอนนั้นนะตอนที่ขี่ควายไปเลี้ยงวัวเฮ้ย <laughs> ขี่วัวไปเลี้ยงควายเฮ้ย <laughs> ถัดไปขอเป็น อันนี้ดีกว่าชื่อมันดูยากๆนะคะทีรามิสุ and โกโก้ ครีม เหมือนจังหวะแต้วจะไม่ได้นะ เอาอีกรอบนะคะทีรามิสุ and โกโก้ครีมนี่เดี๋ยวเปิดดูด้านในก่อน สีมันจะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลหน่อยเดี๋ยวให้ดูด้านในกัน นี่นะคะ มันจะเป็นด้านบนมันจะเป็นสีน้ำตาลด้านล่างมันจะเป็นช็อกโกแลตเนี่ยมันจะเป็น layer เวลาแต้วจิ้มอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นสองสีใช่ไหมแต่เวลามองแบบเนี้ยมันจะมีแค่สีเดียว ว้า อันนี้เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวเอานี้ไปจุ่มกับอันนี้จังเลย แต่ขอลองรสชาตินี้ก่อนเนาะ นี่ ออกมาหน้าตาแบบนี้จ้ะแม่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า รสชาติมันเหมือนกาแฟยังไงไม่รู้อ่ะ
มันคือกาแฟ
อ้าวมันแปลว่ากาแฟเหรอ ว้าแย่จังบอกแล้วว่าอย่าขี่วัวไปเลี้ยงควาย ถ้าเด็กๆกินไม่รู้จะชอบหรือเปล่าแต่แต้วแก่แล้วแต้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะปกติแต้วไม่กินกาแฟเนาะ อ๋อนี่แปลว่ากาแฟเหรอโอ้แย่จังเขินจุงตัดออกหน้าเนี้ย ไปที่รสชาติอื่น <laughs> ไม่น่าเลยเรา ไปที่รสชาตินี้ค่ะมัทฉะ and โกโก้ครีม มาลุ้นกันไหมว่าไอ้แท่งๆข้างในจะเป็นสีเขียวรสมัทฉะหรือเปล่า อ๋อ ผิดจ้า ด้านบนนะคะจะเป็นมัทฉะนะด้านล่างจะเป็นช็อกโกแลตว้าวสีสวยนะเนี่ยนี่นะคะ ชาเขียวหอมมากเลย รสชาติเข้มข้นจัง อร่อยอ่ะ ถ้าใครชอบชาเขียวต้องอันนี้เลยนะไม่ใช่ชาเขียวแบบ กะโหลกกะลานะทุกคนชาเขียวดีเลยอ่ะสำหรับตัวเนี้ยอร่อย อร่อยจังเลยอ่ะ แต่ขออันนี้มา mix กับรสนี้ที่เราชอบแต่แต้วชอบรสนี้ที่สุดนะคะอร่อย รสชาตินี้อร่อยมาก แต่ความจริงอ่ะมันเข้ากับสิ่งนี้มากกว่านะรสไอเบอร์รี่เนี่ยอร่อยจังเลย นี่นะคะ ใครคิดถึงวัยเด็กนะคะก็ไปหาซื้อขนมนี้มาทานกันได้อยู่บ้านช่วงโควิดนะคะ จะซื้อที่เซเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะก็ไปลองซื้อมาชิมดูแล้วคุณจะคิดถึงความหลังเหมือนแต้วที่ขี่วัวไปเลี้ยงควายเอ้ยนะคะ วันนี้ ก็มารีวิวเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะเพราะว่าความจำแต้วยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากติดตามช่องแต้วนะด้วยนะคะกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อเนี่ยแต่ก่อนถ้าสมัยเด็กมันมีช่องอะไรแบบนี้เนาะมันก็ต้องเอานิ้วแย่แย่ <laughs> อม แล้วเพื่อนก็จะบอกเฮ้ยแต้วขอกินน้ำแน่อุ้ยได้เลยเพื่อน <laughs> เอาเพื่อนเนี่ยเฮาว่าคันเลียเด้เพื่อนเลียเลยเพื่อนก็บอกโอ้โอเคเลยเพื่อน แซ่บเนาะอย่างเงี้ย <laughs> สรุป ขี่วัว อ่ะช่างมันเถอะตัดไปที่ รสชาติอื่นกันค่ะ ทีหลังเราต้องหัดอ่านฉลากบ้างแล้วแหละโอ้นี่ไงผงกาแฟแต้วเอ้ยแต้ว